ครับ สวัสดีครับ ประภาสบอนไซมะพร้าวเด้อ วันนี้ผมก็จะมา ยกรากบอนไซของผมก้านส้มครับ คือ แฟนเพจก็ แปลกใจว่าเป็นหยังค่อยมีรากแบบนี้จังซี่ ที่แรกผมเลี้ยงน้ำไว้ก่อนครับ ที่นี่มื้อนี้ผมก็บ่ให้เบิ่งผมมาปอกเปลือกแล้วก็มาขัดมาขูดกะลาออกแต่บ่ทันได้ขัดครับ ที่นี่ ผมก็มาเลี้ยงน้ำไว้ก่อน เกือบปีแล้วครับเลี้ยงน้ำไว้จนออกใบจริงครับเริ่มออกใบจริงครับผมนี่ เริ่มออกใบจริงครับ ที่นี่ว่าผมมองเลี้ยงน้ำนั้น มันเป็นกะโหลน้อยๆ ที่นี่ผมก็เลยว่าลองมายกใส่ดินเบิ่งอาจจะดีขึ้นดีกว่าเก่าแน่หยังแน่จังซี่นะผมก็เลยมายกใส่โหลเบิ่งสิยกราก ผมก็ยกออกจากโหลมาสิมายกใส่ดินลองเบิ่ง เลี้ยงด้วยดินต่อไปครับบัดนี้ ผมก็มัดรากไว้คือจัดระเบียบไว้คือจะให้รากเขาลงเป็นช่องนะครับให้รากเขาลงเป็นช่องเป็นขายืนนะ ผมก็เลยมัดไว้ ที่นี่ตอนปอกตอนหยังผมก็บ่ได้ให้เพื่อนๆแฟนเพจได้เบิ่ง ก็อย่าว่ากันเด้อข้ามขั้นตอนมาพอดีขั้นตอนค่อยตอนปอกตอนหยังก็เคยได้เบิ่งแล้วพอมื้อนี้มาก็เลย บ่ได้ปอกให้เบิ่งคือเก่าครับ ที่นี่การเอาดินลงผมก็จะมาจัดเป็นก้อนดินนี่ผมก็ดินแบบเก่าผมแล้วครับนี่ครับ ดินหัวดินสวนดินดำครับ ที่นี่ผมจะเอาดินมาเป็นตัวทางไว้ข้างในจังซี่ครับ ดินนี่ก็ เป็นก้อนค่อนข้าง แบบเป็นก้อนแข็งครับแต่แบบหวีออกได้หวีออกจากกันได้ครับผม นี่ครับผมจะเฮ็ดแบบไว้แบบนี้ครับ นี่ครับ จัดระเบียบรากไว้ในโตรวมพร้อมเลยครับ สาเหตุที่ว่าบ่ทันได้เอากระลง กระถางกิ่งนี่คือว่า เลี้ยงต่ออีก จนจะพอใจในการได้รากได้หยังแล้วค่อยสิ ถอดออกจากถังไว้นี่ไปใส่กระถางกิ่งครับ นี่ครับบ่ได้ยากครับผม เฮ็ดจังซี่เลยแบ่งช่องไว้เลยครับผม แบ่งช่องไว้ ใส่ให้มันสม่ำเสมอกันครับอย่าให้เอียงครับ ถ้าเอียงตั้งแต่มือใส่ก็เอียงจนฮอดมือยกรากใหม่พุ่นล่ะครับผม เป็นแบบนั้น ใส่ทางในให้เต็มก่อนครับเวลาเรามาใส่ข้างนอกรากก็จะบ่เข้าหากันครับ นี่ครับ เอาดินแบบก้อนๆแบบนี้ลงไปเลยครับ เดี๋ยวครับ ดันรากตัวนี้ไปพูนโพดครับ ที่นี่รากตัวนี้ผมก็จะจัดให้เป็น สีครับ ให้ทางออกครับ บ่ให้ติดกันครับให้เป็น กลุ่มไผกลุ่มมั่นครับผม นี่ครับ นี่ครับให้เป็นกลุ่มเป็นสีก่อนมาแล้วนะครับเด้อ ยังตกแต่งอยู่ ที่ดึงที่รีดลากไปได้ยังไงครับประมาณอย่างที่ครับผมตอนนี้ เพราะว่าดินที่เอามาลงนี่ เป็นก้อนแบบแข็งๆแน่ยังน้อย เพื่อให้อาศัยมาดันรากครับ ยัดไว้อีกทีครับ นี่เลย ตัวนี้ก็ต้องให้มีดินทับน้ำเด้อครับเด้อ ผม มีอุปกรณ์ตักอยู่แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใส่หรอกครับผม ผมจะใส่มือมากกว่ามันยัดเข้าซอกนั่นซอกนี้ได้ ตามอำเภอใจเฮานะครับ กระถางปูนเก่าปูนที่แตกแล้วหัวแล้วครับ เอามาดัดแปลงครับ เราก็เบิ่งว่าเฮาก็เสริมไปหม่องใด อันนั้นเฮาก็เสริมไป มาตรวจเบิ่งว่าเอียงบ่เอียงไปทางไหนบ่อันนี้ล่มครับเดี๋ยวผมหาวิธีแก้ครับบ่ยากครับไอ้เรื่องล่ม ปั้นดินขึ้นเนืองที อีกอย่างหนึ่งไอ้การปั้นดินขึ้นมานี่เราก็จะได้รากเพิ่มน้ำนี่ครับ จะได้รากเพิ่มน้ำ ถ้าไปเบิดครับมองที่เหลือไว้นี่ครับจะฟ้าวครับเพราะว่าเขาจะยกอีกรอบนึงอยู่แล้วเขาบ่ทันโชว์ครับตอนนี้เขาบ่ทันโชว์ เขาบ่ทันโชว์รากความหมายนะ เขาจะยกอีกอยู่เขาก็ปั้นดินมารับเอารากไว้เขาก่อน ถ้าได้รากซุ่มข้างหน้านี่ก็คือโอเคครับแข็งแรงพร้อมครับบ่ล้มบ่หัวด่วนคือแบบเมื่อกี้ครับ จะออกแบบนี้ครับ ผมสิบ่เอา เต็มเอามูลเบิดเพราะว่าผมจะเพื่อ น้ำเพื่อยังให้มันขังแน่เวลามันไอ้ฝนตกฝนหยังมาให้มันขังอยู่ในนี้ได้ก่อนมันสิละลายหนีครับให้พอได้ให้ ข้าวได้กินทันครับ นี่ครับ นี่ก็แข็งแรงแล้วครับ หากนี่เดี๋ยวจักหน่อยก็ถึงครับ บ่อยู่ส่ำนี้ครับผมหากนี่ ที่นี่ ผมกรีดแต่ด้านบนเพราะว่าที่แรกมันคาเปลือกครับผมบ่ได้กรีดแต่ว่าผมก็จะแต่งไว้น้อยบ่แต่งหลาย แต่งหลายเดี๋ยวตายได้ครับเพราะว่าเราเอาออกมาจังซี่แล้ว อันนี้ก็เสร็จสิ้นในการ ยกแล้วก็จัดรากครับ ในการยกแล้วก็จัดราก ในระดับหนึ่งครับ เสร็จสิ้นครับ ที่นี่เราผมจะมากรีดแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่า ตอนไอ้ข้าอยู่นั่น ถ้าอันใดเฮาบ่ไปอีหลีเฮาก็มีตัวซอยเด้อใส่เสือกใส่หยังเอาแต่ตอนนี้เสือกที่อยู่ใกล้ๆผู <laughs> นี่ล่ะ หากตัวที่ผมจับมาวันนี้ก็ต้องให้อยู่แนวนี้ ให้อยู่ข้างหน้าน้ำมูนี่ เอาดินล็อกไว้ครับ ที่นี่ ผมเอามีดน้อยไว้บ้าน อยู่ร้านค้าเป็นมีดใหญ่ผมก็จะกรีดค่อยๆกรีดไปอันนี้ต้องเอาออกครับนี่ เอาออกระดับหนึ่งก่อนครับนี่ เห็นเนาะครับเนาะ ค่อยๆไล่ลงไปเลยครับ นี่ครับ ไล่จากข้างนอกไปครับ อย่าไปไล่เข้าข้างเดียวได้ครับเดี๋ยวกาวบ่ถือครับ นี่ครับ เอาออกก็จะสวยงามครับ คือ เป็นหยังก็ต้องเอาออก เพราะว่าเขาก็ตายแล้วเขาเน่าแล้วนะ นี่ แต่ว่าเอาออกออนไลน์นี่ครับก็ต้องแต่งตรงนี้จังสีน้ำนี่ครับ เขาจะได้เบิ่งออกครับ นี่ครับ นี่ห้อยย่นห้อยเหี่ยวเขาก็ต้องเอาออกครับเขาจะมาออกผีแล้วครับออกผีแล้วบาทนี่ นี่ครับ นี่ ตัวนี้เขาก็แต่งมากคือวังหันครับแต่งให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นไป คือกันครับ ตัวนี้ก็ขึ้นมาอีกเด้ บ่ได้ไปออกเสมอฝุ่นนี่ครับ นี่ เขาก็เบิ่งตรงที่ว่าความมันที่มันเขาเน่าไปของเขานะครับผม เน่าไปหอดใสนะ เน่าไปหอดใสก็คือหอดหันแหละครับเอาออกครับ เพราะว่าบ่ได้ใส่เวียใส่งานอีหยังแล้วจังซี่นะ คันเอาออกหลายตามหลายโค่นหลายเขาไปเลิกๆที่เดียวอ่ะ เดี๋ยวเอาตังไว้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกลับมา มีพวกหอยทากหอยหยังมากินได้อ่อนโพดนะครับผม อ่อนโพดหอยทากหอยหยังมากินได้ นี่อย่างที่เอาออกครับ มันเป็นห้อยของมันอยู่พอดีครับ นี่ครับ คันมันเหี่ยวไปเติมอีกเขาก็ออกอีกครับ นี่ ตัวนี้เขาออกอีกขึ้นสูงขึ้นมาอีกครับสูงจากอ่อนๆนี่มานี่เลยครับผม นี่ครับ พยายามหลีกเลี่ยงการดึงทื่นออกไข่ขาดครับ นี่ครับ เปิดออกทีเลยนี่ นี่ครับ อ่อนเด้บาทนี่อ่อนเด้ อันนี้ผม เบิ่งก่อน ออกสีเลยครับ ที่แรกเงาโค่นต้นบางใหญ่เพราะผมมาแต่งทำนี่ครับ บ่แต่งไว้มันก็บ่ขึ้นโค่นบ่เป็นลำต้นให้ครับผมต้องแต่งไว้ จากที่ลำโค่นต้นใหญ่ๆครับ ต้องระวังที่สุดครับตอนนี้ที่ถึงยอดเขาแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็จะออกหน่อยนึงครับ ตัวนี้เอาออกหน่อยนึง เพื่อจะให้ บ่ไปบีบยอดครับ นี่เลยครับ จังจี้ผมได้กรีดยอดไปแล้วไอ้เรื่องยอดผมพอแล้วครับ เสียวแต่หักครับผมก็เฮ็ดหักให้เบิ่งเทื่อนึงแล้ว อ่ะอันนี้ถือว่า เสร็จสิ้น ยกราก แต่งโคน เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวบาดเดี๋ยวอีหลี บาดเดี๋ยวออกจากตรงนี้เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง ถ้าบ่อยู่อีหลีก็บ่ใช่ปัญหาครับ ถ้าส่งที่บ่อยู่อีหลีนี่ครับยัดเลย คันส่งที่บ่อยู่อีหลีครับ แต่บ่อยากยัดเพราะหยังเพราะเขาสิเอารากอยู่นะ เอาไหมครับเอาที่ว่าเขาแทงรากได้ครับ เพราะว่ารากเขาจะได้แทงได้น้ำครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาเสือกฟางที่ว่าแข็งแรงมัดครับ เอาเป็นว่าสมมติว่าผมมัดนี่เก็บไว้ต่อไปรากนี่ก็จะได้อยู่เป็นขาอยู่ซ้ำนี้ครับ อันตัวนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นครับบัดนี้ อ่ะนี่เด้อครับเด้อ ผมเอาออกเบิดครับแท่นข้างล่าง ถ้าเอาออกเบิดเนี่ยลูกตัวนี้จะรุดออกทันทีครับผมเอาออกเบิดครับเอาไว้จังซี่ครับฮอดมือหนาเขาผูเดี๋ยวค่อยๆมาแงะออกได้ครับผมตรงนี้เอาไว้จังซี่เลยขั้นแกตอนนี้รุดได้เลยครับนี่จากที่แน่นๆจะรุดเลย นี่ครับผม เอา มื้อนี้สำหรับ ยกจากการเลี้ยงน้ำออกมามาใส่เลี้ยงดินต่อแล้วก็ กรีดทำความสะอาดโคนต้นครับ เสร็จสิ้นครับมื้อนี้ครับ ก็ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ฝาก ขอกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับช่อง ประภาสบอนไซมะพร้าวครับสวัสดีครับ